สวัสดีค่ะ พบกับเกม Fishing War ยิงปลาพารวยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องใส่ username password แล้วกด sign in ค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นกฎกติกาต่างๆ เมื่อเราเข้าใจแล้วก็กดตกลงค่ะ เลือกคำว่าเกมที่ด้านบนนะคะ
เกมจะอยู่ในค่าย SpadeGaming นะคะ
ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเล่นในเกม แล้วกดเติมเงินค่ะ
เลือกเกม Fishing War นะคะ ในหน้าหลักจะมีให้เราเลือกเล่น 3 ห้องค่ะ ขึ้นอยู่กับอัตราเดิมพันค่ะ จากน้อยไปมากค่ะ มาดูกติกาการเล่นและรางวัลกันค่ะ ช่องแรก Fish Playable ปลาต่างๆที่อยู่ในเกม และอัตรารางวัล มุมบนซ้ายมือเริ่มจากคูณ 2 ของราคาเดิมพันในการยิงแต่ละนัด และตั้งแต่ปลาฉลามจนไปถึงกบ ก็จะเป็นการสุ่มตัวคูณตามที่ระบุไว้เลยค่ะ Special Fish จะมีสัญลักษณ์ที่เป็น Special อยู่ 9 แบบค่ะ แต่ละแบบก็จะมีรางวัลจำนวนคูณแตกต่างกันไป เช่น Dragon King จะสุ่มรางวัลตัวคูณ 10 ถึง 300 เท่าของค่าเดิมพัน Firestorm ได้สุ่มกระสุนฟรี 30 ถึง 100 นัด Thunder Hammer จะสุ่มคูณ 30 ถึง 100 ค่ะ และมีพลังโจมตีปลารอบๆด้วยค่ะ Arthur Stone จะได้รางวัลคูณ 10 จะแช่แข็งปลาต่างๆเป็นเวลา 10 วินาที เพื่อให้เราเลือกยิง Whale Package เป็นโบนัสที่สุ่มมาในปลาชนิดต่างๆ จะมีซองอั่งเปาให้เราเลือก ก็จะสุ่มตัวคูณสูงสุดถึงคูณ 200 ค่ะ เราต้องเลือกซองภายในเวลา 10 วินาทีค่ะ Dragon Wheel เราจะได้หมุนวงล้อมังกร สุ่มรางวัลตัวคูณสูงสุดถึง 300 ค่ะ Awakening Dragon มังกรทอง จะสุ่มตัวคูณ 100 ถึงคูณ 488 และมีพลังโจมตีปลารอบๆด้วยค่ะ Monkey King ราชาวานร จะได้สุ่มตัวคูณ 100 ถึงคูณ 688 พร้อมกับพลังโจมตีปลารอบๆค่ะ และ Pirate Ghost Ship รับการสุ่มตัวคูณ 100 ถึงคูณ 888 พร้อมกับปรากฏตัวของมอนสเตอร์ เมื่อยิงทำลายมอนสเตอร์สำเร็จก็จะเกิดแผ่นดินไหวทำลายปลาทั้งหมด Tutorial รายละเอียดต่างๆของหน้าจอเรานะคะ ด้านบนเป็นรายละเอียดห้องที่เราเลือกเข้ามาเล่น ซ้ายมือจะเป็น skill ให้เราเลือกใช้ในการเล่น Target คือการกำหนดเลือกเป้าที่ต้องการยิง Auto เราสามารถเลือกปลาในการยิงได้ค่ะ เมื่อปลาที่เราเลือกไว้ออกมา ระบบจะยิงอัตโนมัติให้เราค่ะ Double เป็นการเพิ่มจำนวนการยิงเป็น 2 เท่า เพื่อเพิ่มโอกาสการรับรางวัลค่ะ Lightning จะเปลี่ยนกระสุนเป็นการยิงด้วยไฟฟ้าค่ะ ช่อง Balance จะเป็นช่องเครดิตของเราค่ะ เกมนี้เราได้เครดิต 10 เท่าของเงินที่เราเติมมาเล่นในเกมค่ะ คือถ้าเติมเงินมาเล่น 100 ก็จะมีเครดิตในช่อง Balance 1,000 เหรียญค่ะ รางวัลที่ได้ก็เช่นกันค่ะ ยิงปลาได้ 100 เหรียญทอง ก็เท่ากับ 10 บาทค่ะ และป้อมปืนค่ะ ที่ป้อมปืนของเราจะมีปุ่มบวกลบไว้ปรับค่าเดิมพันในการยิงแต่ละนัด ปรับได้ตามต้องการเลยค่ะ ในห้องเกมสามารถมี user ร่วมเล่นได้ 4 user ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ตำแหน่งของเราป้อมปืนจะมีรูปบวกและลบไว้ปรับค่าเดิมพันการยิงค่ะ ทั้งกระสุนและรางวัล ถ้าเป็นสีทองจะเป็นของเราค่ะ ของ user อื่นจะเป็นสีขาวและสีเทาค่ะ การเลือกยิง auto ค่ะ เลือกแล้วกด Start ค่ะ
Release your anger!
Firestorm มาพร้อมกับกระสุนฟรีค่ะ การยิงแบบไฟฟ้าค่ะ จะแสดงจำนวนการยิงเป็นฮิตให้เรารู้ค่ะ
Awesome!
เปลี่ยนมาใช้กระสุนปกติค่ะ Well Packed เราต้องเลือกซองภายในเวลา 10 วินาทีค่ะ Dragon Wheel เราจะได้หมุนวงล้อมังกร สุ่มรางวัลตัวคูณสูงสุดถึง 300 ค่ะ มังกรทอง แสดงพลังกวาดรางวัลให้เราค่ะ Well Package เราต้องเลือกซองภายในเวลา 10 วินาทีค่ะ
You are worthy.
Thunder Hammer กับพลังโจมตีค่ะ การยิงนะคะ เราควรเลือกตัวที่เพิ่งออกมาจากขอบจอค่ะ จะได้มีระยะในการยิงมากขึ้น หรือสังเกตตัวที่คนอื่นยิงไว้เพราะปลาแต่ละตัวจะเป็นการสุ่มของโปรแกรม บางตัวแตกง่าย บางตัวแตกยาก ที่สำคัญในการเล่น เราต้องใจเย็นๆ มีสมาธิ แล้วจะสนุกกับการเล่นค่ะ พวกปลาตัวเล็กถึงจะคูณน้อย แต่โอกาสแตกก็สูงค่ะ
I'm the Monkey King.
ราชาวานร ระเบิดพลังเก็บรางวัลให้เราค่ะ
It's all yours now.
และเมื่อจะออกจากเกมก็กดรูปเฟืองเลือกออกค่ะ
วิธีการถอนเงินนะคะ ไปที่ค่ายเกมที่เราเล่น แล้วกดถอนได้เลยค่ะ หรือจะถอนจากหน้าหลักก็ได้นะคะ
วิธีถอนเงินจากหน้าหลักนะคะ สามารถถอนได้ทุกค่ายเกมเลยค่ะ มาที่หน้าหลักของเกมนะคะ เลือกกระเป๋าเงินค่ะ ด้านล่างจะเป็นค่ายเกมต่างๆค่ะ ถ้ามีเงินค้างอยู่ในค่ายเกมไหน ก็จะแสดงให้เราเห็น สามารถเลือกถอนได้เลยค่ะ หรือเราจะเลือกถอนทั้งหมดที่ด้านบนก็ได้นะคะ จะถอนออกทุกค่ายค่ะ